สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ ที พี SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่เลข Open ไอ ดี ที่เป็นตัวเลขล้วน หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valorant Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมนะครับ ต้องมีแอดนำหน้าด้วย ตุ่นมากับพอยคุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารัก พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุด อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆ ถูกคุ้มชัวร์กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นวงแหวน ROV Pro League นั่นเอง เริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ คูปองเท่านั้นนะครับผมลุ้นรับสกิน Pro League มากมายเลย ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับในการสุ่มนะครับหนึ่งครั้งนะครับใช้ห้าคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองสุ่มห้าครั้งใช้ยี่สิบห้าคัมภีร์ขั้นสูงนะครับกิจกรรมนี้นะครับขนเอาสกินมาทั้งหมดเจ็ดสกินด้วยกันรวมไปถึงกรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับผมก็กรอบโปรไฟล์เป็นกรอบโปรไฟล์ค่อนข้างสวยนะครับเป็นกรอบโปรไฟล์สีทองนั่นเองนะครับผมส่วนสกินนะครับมีทั้งหมดเจ็ดสกินด้วยกันเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะสกินแรกนะครับผมเป็นสกินของอ้อยนะครับผมเป็นสกิน
กรงเล็บมังกร
อาร์ พี แอล นะครับสกินนี้
อยากลองจับดูไหมล่ะ
ก็ค่อนข้าง rare เลยนะครับผมต่อไปนะครับสกินที่สองเป็นสกินของเอลสุนะครับผมเป็นสกินอาร์
จะคอยคุ้มกันจากระยะไกลให้
พีแอลเหมือนกันนะครับอ่าต่อไปนะครับผมสกินที่สามเป็นสกินของคิวเล่นนะครับผมเป็นสกินอาร์
บางครั้งคนเราก็ต้องการแนวทางที่รุนแรง
พี แอล เหมือนกันเลย สวยงามนะครับผมต่อไปนะครับสกินที่สี่เป็นสกินของ ไบค์นะครับผมเป็นสกิน
May the light shine upon us.
เอ ไอซี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับต่อไปสกินที่ห้านะครับเป็นสกินของว่าให้นะครับเป็นสกินเอไอ
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
ซีสองพันสิบเก้า นะครับผมสกินที่หกเป็นสกิน ของทอนนะ
It's not the size of the gun, but the skill of the shooter.
ครับผมเป็นสกิน เอฟ เอ็มวี พีนั่นเองสกินนี้และสกินสุดท้ายสกินที่เจ็ดเป็นสกินของฉี่นะครับ
My punches are faster than lightning.
เอฟ เอ็ม วี พีนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ็ด skin นะครับที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองรวมไปถึงมีโอกาสได้รับเป็นตาลเชิญส่วนประกอบ skin ของอ้อยด้วยนะครับผม รวมไปถึงมีโอกาสได้รับอีโมจินะครับผมอ่าแล้วก็มีโอกาสได้รับเป็นถ้วยโปรลีกตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึงยี่สิบชิ้นเลยสำหรับถ้วยโปรลีกเราเอามาแลกของรางวัลหรือว่าแลก skin ได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่มันก็จะมีให้เราแลกเนาะก็ยังกรอบโปรไฟล์อยู่ใช้อยู่ที่หกสิบสามเลยนะครับผมส่วน skin ของอ้อยนะครับ skin ของเอลซูคิวเลน skin ของไบค์นะครับผมใช้อยู่ที่อย่างละสิบแปดถ้วยโปรลีกนะครับผมส่วน skin ของว่าให้กับ skin ของทอนใช้อยู่ที่อย่างละสิบสามถ้วยโปรลีกนั่นเองนะครับส่วนอีโมจิใช้อยู่ที่สี่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ skin แต่ละ skin ที่เราจะต้องใช้ถ้วยโปรลีกในการแลกนั่นเองนะครับ โอเคก่อนที่จะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับวงแหวน อาร์ พี แอล นะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนั่นเองในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่สามสิบคูปองหรือว่าห้าคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอกาสค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะครับผม skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้วยโปรลีกอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอีโมจิแล้วก็ส่วนประกอบ skin อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีโมจิเอฟเฟกต์แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับผมคัมภีร์ขั้นสูงผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมเรามาลุ้นกันว่าผมจะสุ่มจนกว่าจะแลก skin ได้นั่นเองผมเล็งไว้ก็คือ skin ของทอนนะครับผม skin นี้นะครับ
It's not the size of the gun, but the skill of the shooter.
ก็ใช้อยู่ ที่สิบสามถ้วยโปรลีกนะครับผมมาดูกันว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคัมภีร์ขั้นสูงของผมเนี่ยเราจะได้กี่ถ้วยโปรลีกเนาะก็ผมจะสุ่มจนกว่าจะแลก skin ได้เลยนะครับผมมาดูกันว่าจะใช้กี่คัมภีร์ขั้นสูงนะครับโอเคที่ผมจะสุ่มครั้งแรกเลยผมสุ่มทีเดียวห้าครั้งเลยนะครับใช้ยี่สิบห้าคัมภีร์ขั้นสูงนะครับมาดูกันว่าเราจะได้กี่ถ้วยโปรลีกนะครับผม ห้าครั้งนะครับผม อ่าได้มาทั้งหมดสี่ถ้วยโปรลีกนั่นเองนะครับผมได้กล่องชิ้นส่วน rune มาหนึ่งนะครับเกลือนะครับผมมาสุ่มห้าครั้งครั้งที่สองนะครับมาลุ้นกันต่อว่าเราจะได้กี่ถ้วยเนาะ ขอเยอะๆนะครับผม ได้มาห้านะครับผมอ่าก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมสุ่มไปทั้งหมดอ่า สิบครั้งเนาะได้มาทั้งหมดเก้านะครับผมถ้วยโปรลีกเนาะต่อไปผมจะสุ่มทีละครั้งนะครับผมมาลุ้นกัน มาหนึ่งครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับ จะได้อะไรเนาะ ได้มาอีกหนึ่งถ้วยนะครับผม สุ่มต่อนะครับหนึ่งครั้งครั้งที่สองนะครับผม ได้มาอีกหนึ่งถ้วยนะครับผมอ่าถือว่าโอเคเลยหนึ่งครั้งครั้งที่สามนะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งถ้วยนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สิบสอง แล้วนะครับ ขาดอีกแค่หนึ่ง หนึ่งถ้วยเท่านั้นเนาะ มาหนึ่งครั้งครั้งที่สี่นะครับผม อ่า ก็ได้มาอีกหนึ่งถ้วยนะครับผม ก็ค่อนข้างออกง่ายนะครับผม rate มันอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ rate ค่อนข้างสูงนะครับ ผมสุ่มครบแล้วนะครับผมได้มาทั้งหมด สิบสาม ถ้วยโปรลีกนะครับผมก็จะมาสรุปผลกันว่าเราใช้ไปกี่คัมภีร์ขั้นสูงเนาะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คัมภีร์ขั้นสูงเหลือ ห้าสิบเก้า คัมภีร์ขั้นสูงนะครับผม ก็สรุปคือผมใช้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบ คัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมได้มาหนึ่ง skin นะครับผมก็คือ สิบสาม ถ้วยโปรลีกนั่นเองนะครับ ผมก็จะมาขอทำการแลกเป็น skin ของทอนละกันนะครับผมนี่ สิบสาม ถ้วยโปรลีกเนาะ skin Crimson Talon นะครับ ผม
Different target, different tricks.
ได้มาแล้ว skin เอฟ เอ็มวีพี
I've got something for everybody.
นะครับ skin นี้ใช้ไป เจ็ดสิบ คัมภีร์ขั้นสูงเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับผม อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวน ROV Pro League นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจนะครับผมก็ค่อนข้างออกง่ายนะครับสำหรับถ้วยรางวัลนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับ Point นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ